ครับ เขาเอิ้นว่าเครื่องหยังก่อนเครื่องคัดข้าวสารว่าติ <laughs> เครื่องเขาคัดข้าวเปลือกให้เป็นข้าวสารติ ฮะฮะ คือที่ว่าเครื่อง
น่าจะเป็นสีเขาแล้วมาคัดเครื่องนี่นะ
ฮะ อ๋อ ครับ สีเขา มันละเอียดบ่บัดนี้นี่
บ่ มันใส่กับเครื่องคัด
อืม มันคือหมุนซ่าแท้ เรือมันปรับได้บ่ มันคือหมุนซ่าแท้